สวัสดีค่ะ วันนี้ชิวสตอรี่ by คุณนิ่มขออนุญาตมาพูดถึง พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถือได้ว่าถือถือได้ว่าเป็นข่าวดีของเราชาวกศนนะคะ มาดูว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เกี่ยวข้องกับพรบนี้อย่างไร มาตรา ห้าสิบสี่ รัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการศึกษาในระบบต่างๆ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต หมวดที่ สิบหก การปฏิรูปประเทศ มาตรา สองร้อยห้าสิบแปด ด้านการศึกษา มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ร่างพระราชบัญญัตินี้ตราขึ้นตามหมวดที่ สิบหก มาตรา แปดสิบเอ็ด ร่างพระราชบัญญัติที่ได้รับความเห็นชอบของรัฐสภา หลักกฎหมายพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาระสำคัญ เปลี่ยนสำนักงานกศน.เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้มาตรา ยี่สิบเจ็ด เลขาธิการกศน.อยู่ในวันก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ เป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามมาตรา สามสิบ กรมมีหน้าที่รับผิดชอบการจัดและส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ตามมาตรา หก ตามกฎหมายอื่นที่กำหนดรวมทั้งมีหน้าที่และอำนาจตามมาตรา สิบหก ในทุกจังหวัดให้มีสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตามมาตรา สิบเก้า กรมอาจจัดให้มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณนิ่มก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้คลิปหน้า คุณนิ่มจะมาพูดถึงประโยชน์ของพรบส่งเสริมการเรียนรู้ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ